โยโย่มาเลยแล้วครับวันนี้ เทรดโรนินของเรา จะห่างหายไปมานานครับเราจะมาสอนเทรดสั้นเลยครับวันนี้ จะมาบอกเทคนิคเทรดสั้นของเราโดยใช้ Fibo แล้ว แนวรับแนวต้านยก low ยก high นะครับ คล้ายๆกับทฤษฎี Dow Theory นี่เองครับแต่ว่าอันนี้ก็ใช้อะไรบวกๆหลายอย่างนะครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดกราฟมีกราฟ week ครับกราฟสัปดาห์กราฟ15นาที30นาที1ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วก็ time frame day ครับ1วันครับ เราแต่ว่าส่วนมากเราจะชอบเข้านะครับ ที่เราเล่นกัน ของผมนะครับก็คือ time frame 30นาทีครับเร็วๆกันนะครับ30นาทีมาดูกราฟกันครับอ๋อเดี๋ยวผมต้องลบ พวก Fibo อะไรของผมก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้เข้าใจครับเดี๋ยวเราจะมา สอนกันเลยครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ตอนนี้ราคามันอยู่ที่จุดนี้ครับจุดนี้ครับ176 1716.88นะครับของราคาของวันศุกร์นะครับ ของวันศุกร์ เราก็เลยผมมองว่า เราควรจะเล่นขาอะไรนะครับเราก็เล่นง่ายๆครับเราก็ตีแนวรับแนวต้านก่อนเลยครับ แต่ว่าเราต้องดูยก low ยก high ให้เข้าใจก่อนนะครับ เข้าใจคำว่ายก low ยก high ครับว่ามันต่ำกว่า อันนั้นก่อนครับมันก็เหมือนกับ กราฟที่เหมือนกับ ภูเขาขึ้นภูเขาลงครับมันคล้ายๆกันครับถ้าเราจินตนาการภาพนี้ออกนะครับเราจะเห็นการยก low ยก high นี่เองครับ เราจะมาดูตั้งแต่วันอันนี้คือวันศุกร์นะครับ อันนี้คือวันพฤหัส อันนี้คือวันพุธเราจะมาดูกราฟวันพุธกันนะครับดูครับเจาะกราฟวันพุธนะครับ ดูเจาะกราฟวันพุธเลยครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะสอนยก low ยก high กันเลยวันนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตีเส้นก่อนปึ๊บ เอาสีเหลืองนะ สีแดงก็ได้ครับสีแดงไปเลยแรงฤทธิ์ครับ นี่ครับ ตรงฐานเราไม่เอาไส้เทียนนะครับ ราคาวันอังคารคือทำราคาลงมาครับเรามาพูดวันพุธครับ วันพุธมันเหมือนกับทำราคาลงกันอยู่ครับ ทำราคาลงมาใช่ไหมครับ คือตอนนี้ความจินตนาการของเราคือแท่งเทียนเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในเวิร์กนี้นะครับ ปึ๊บลงมา พอลงมาใช่ไหมครับปึ๊บ แล้วราคามันทะลุ low เดิมครับทะลุ low เดิมไปถึง เส้นสีเหลืองครับเส้นสีเหลืองคือ low ใหม่นะครับ low ใหม่ ทีนี้ถ้าผมจะเล่นนะครับก็คือต้องขยับ Fibo แล้วครับมันทะลุใช่ไหมครับขยับเส้นนอนครับ คือแนวต้านนะครับแนวต้านลงมาแล้วก็ มาตรงเส้นนี้ครับปึ๊บ ดูครับอันนี้ยังเป็นพูดตรงๆว่ามันเป็นขา sell นะครับ ผมจะตีเส้น ปึ๊บเป็นขา sell ครับ เป็นขา sell เลยครับ ขา sell ขา sell อยู่ครับ แต่ทีนี้ถ้าจะเล่นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ การทะลุ low เดิมเห็นไหมครับ การทะลุ low เดิมขึ้นมานะครับ นี่คือการทะลุเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นเส้น trend line ครับ ทะลุ low เดิมคือ low ตรงนี้ครับ เอา low ใกล้สุดๆเลยครับ ทะลุมาฟึบ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทะลุไปทะลุไป กลายเป็นเกิด high ใหม่ เห็นไหมครับ high ใหม่ ผมจะมาตีตรงนี้เลยครับ
ปึ๊บทะลุแล้วครับ เกิด high ใหม่ เส้นมา ปึ๊บ เกิด high ใหม่
แล้วก็กลายเป็นแนวต้านใหม่ ทีนี้การเล่นของผมมันเป็นการกลับเทรนจะเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วการจะเข้าออเดอร์เราทำไงครับ ตี Fibo ครับ Fibo ของเราก็ปึ๊บลากจากฐานนี้ ปั๊บเอา 0.00 ขึ้นไปข้างบนนะครับ เอา100ไว้ข้างล่างครับ ตามเทคนิคอันนี้คือขา buy ครับ ตีขา buy เพื่อให้ย่อราคาลงมานะครับ เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกครับปึ๊บ ย่อราคาลงมาเป็นยังไงครับ พอไปถึงแนวต้านครับ พอกลายเป็น low ใหม่นะครับ high ใหม่แล้ว ราคาก็ย่อลงมาครับ ย่อลงมา ตามเทคนิคเราเลยครับ ตามเทคนิคเราคือ ไม้ที่หนึ่งคือ50อันนี้คือแบบไม่ต้องเข้ารอ price action นะครับ คือเทคนิคนี้คือ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีของตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นสีเขียวแล้วกันครับ นี่ครับเข้าออเดอร์ได้ไม้หนึ่งครับ ทะลุมาได้ไม้หนึ่ง แล้วก็ไม้สองครับ คือ TP 1ของเรานะครับแต่ผมเขียนว่าตัว เครื่องหมาย sharp แล้วก็1ครับ แล้ว TP 1 TP 2แต่ TP 2เข้าออเดอร์ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงครับ จุดนี้ไม่ถึงครับ เราก็ คลิกออกมาครับ ไม่ถึงแล้วก็ไม่ถือว่าลงไม่ถือว่าได้เรามาดูต่อครับ ปึ๊บราคาเป็นยังไงครับ ดันราคาขึ้นไปทะลุ low เดิมhigh เดิมครับทะลุ high เดิม นี่ครับเส้นนี้ทะลุ high เดิมทะลุไปครับ คือพูดตรงๆ อันนี้คือเล่น run trend เลยนะครับ ถ้ามันไม่กลับเทรนเราก็ยัง run trend สองไม้นี้ได้ปุ๊บ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ปุ๊บเกิดปุ๊บกลับมาทะลุปุ๊บแต่ไม้ก่อนผมบอกว่าให้จบแค่นี้ใช่ไหมไม่จบครับ ถ้าเล่นตามสูตรนี้คือ run trend ให้ได้ครับ เดี๋ยวผมคลิกตัวอื่นๆออกก่อนครับปุ๊บไปเกิดอะไรครับ ไปเกิด high ใหม่ครับ เห็นไหมครับ high ใหม่ ปึ๊บนี่ high ใหม่ high ใหม่เกิด high ใหม่ เกิด high ใหม่ปุ๊บ แล้วถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะไล่ราคาครับ ตัวนี้อย่าเพิ่งออกนะครับ เพราะยังไม่มี เหตุการณ์การกลับตัวนะครับ ปุ๊บตี Fibo เลยครับ จากล่างตรงนี้ครับ จากตัวนี้ครับ ความจริงตัวนี้ก็ปรับเอานี้ครับ ตัวนี้ ขอโทษนี้ครับ ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นทะลุ low แล้วครับ กลายเป็นแนวรับนะครับ กลายเป็นแนวรับแทนนะครับ ตรง low นี้ครับ ตรง low นี้ก็คือแนวรับครับปึ๊บ low ครับ อันนี้คือแนวต้านครับ กลายเป็นตี Fibo ใหม่ครับ ตี Fibo ใหม่ครับ ดูครับว่าจะเข้าไม้ได้อีกแบบปึ๊บ เอาศูนย์ไว้ข้างบน เอา100ไว้ข้างล่าง แต่ราคามันไม่ทำทะลุลงมาครับ ไม่ย่อลงมาเข้าออเดอร์เราคือ50 T1 T2 ของเราครับ เราก็ถือว่ามันทะลุไป เราไล่ราคาไม่ไล่นะครับ รอ low และ high ใหม่ครับ ปึ๊บ มันลงมาที่นี้ อันนี้ก็เป็น low ใหม่ครับ เอา ตัวแดงออกมาครับ อันนี้ เป็น low ใหม่ครับ แล้วก็เกิดอะไรครับ high ใหม่ขึ้นมาอีกครับ นี่ครับ high ใหม่ขึ้นมาอีก จาก high เดิมนะครับ ทะลุนี่ครับ ตรงเส้นนี้คือ high เดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอต้อง3เส้นเอา นะครับปึ๊บ เปลี่ยนสีหน่อยครับ เอาเป็นสีแดงกันครับ แรงฤทธิ์ครับ นี่ครับ เป็น high ใหม่ทันทีครับ เป็น high ใหม่ทำไงครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมครับ ตี Fibo อีกครับ Fibo อีก ปึ๊บ จาก low เดิมครับ ปึ๊บ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ถือว่าแตะไหมครับ แต่ราคามันไม่ได้นะครับ ราคาไม่ได้นะครับต้องเข้าใจว่ามันไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีความถ่างของชาวเว็บของผู้ดำเนินแต่ละโบรกเกอร์ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด low ใหม่อีกครับ เราก็ตีนะครับ low ใหม่ อันนี้แปลว่าเข้าไม่ได้ เราก็ถอนออกครับ ไม่ต้องเข้าออเดอร์ไม่ได้ปึ๊บ มา low ใหม่ แล้วก็เกิดอะไรอีก ดันราคาขึ้นไปเป็น high ใหม่อีกครับ นี่ครับ high ใหม่อีกครับ ปึ๊บ high ใหม่อีก เหตุการณ์เราอะไรตี Fibo ครับ ตี Fibo อีกรอบครับปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ ปึ๊บปึ๊บเข้าออเดอร์ครับ50เดี๋ยวผมขอขยาย อีกครับ ขยายไม่ได้อ๋อขยายไม่ได้แล้ว เราก็เลยปึ๊บ แปลว่าเราก็ต้องเข้า ได้อะไรครับ ได้1ไม้ได้ถึง3ไม้ครับ เอาครับปึ๊บ ความจริงจะได้ถึง3ไม้นะครับ เดี๋ยวผมทำไงดี ผมต้องคลิกสีเขียวนะครับ เปลี่ยนสีครับ ปึ๊บ1ไม้ เดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้ดูเลยครับว่า หนึ่งไม้ คือเราตั้งออเดอร์ไว้ล่วงหน้าครับ สองไม้ครับ สามไม้ครับนี่ครับสามไม้เกิดอะไรขึ้นครับ สามไม้นะครับ ทีนี้ ผมจะบอกว่าไงราคาก็ปุ๊บเหมือนจะดันขึ้น แต่มันไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านอันนี้คือ stop loss นะครับเดี๋ยวผมจะทำความจริง stop loss เราก็ ให้ยืนได้นะครับต้องจำไว้ว่า stop loss เราต้องยืนได้ครับอันนี้ยืนไม่ได้ครับ คือ stop loss อยู่ที่17ตัวนี้ครับนี่ครับ stop loss ตัวแรกเราครับแต่มันยืนไม่ได้แปลว่าเราก็ต้องปล่อยไปครับรอให้มันยืนได้ค่อยตัดนะครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับปุ๊บไปยก low ยก high ใหม่อีกรอบครับนี่นะครับ คำว่ายก low ยก high ใหม่อีกรอบครับ เราก็ต้องเอา ตัวนี้ออกไปเลยครับปุ๊บ ทีหลังก็ออกก่อนปุ๊บ แล้วยก low ยก high ใหม่เราตามไหมครับ พูดตรงๆว่าถ้าเราจะดูดีๆมันเป็นการเหมือนกับสุดเทรนแล้วครับคือมันสูงสุดของว่าจะกลับตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมก็เล่นครับ เพื่อความมันครับ เดี๋ยวเพิ่งครับเอา ตัวนี้ อันนี้ low ใหม่ แต่มันยังใช้ high เดิมเลยครับมันยังไม่ทะลุ high ใหม่ครับ ปึ๊บ ขึ้นไป ปึ๊บ แล้วเกิดอะไรครับ เป็น high ใหม่ แล้วเกิด low ใหม่ครับนั่นแหละครับ เกิด high ใหม่ low ใหม่เกิดอะไรขึ้นครับ ปึ๊บ แล้วก็ทะลุไปอีกครับ นี่ครับ นี่ครับเกิดอะไรขึ้น ตี Fibo สิครับ นี่ครับง่ายๆครับ Fibo ปึ้ม แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ Fibo ไปอีก3ไม้ครับ ไปอีก3ไม้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ทะลุครับไปยัง ยืนอยู่ได้คือ stop loss เราตรงนี้อยู่แล้วครับทะลุมาเปี้ยงเรียบร้อยครับ เราต้องออกตรงนี้ครับราคา นี่ครับ จุดออกของเรา แล้วผม ปีเลยครับเปี้ยง นี่ครับจุดออกของเราปึ้ง แล้วกลายเป็นเสียกี่ไม้ครับ <laughs> ทีนี้มานับไม้เสียกันความจริงถ้าเราปลดออกเราก็จะได้ใช่ไหมครับ เปลี่ยง ไป7เหรียญครับ ไม้สอง6เหรียญครับ6เหรียญกว่า ไม้สาม5เหรียญ ไม้สี่จะได้กำไรก็3เหรียญ5เหรียญ2เหรียญกว่า ได้กำไรจริงๆคือ2เหรียญอยู่ข้างบนได้13เหรียญ ได้13เหรียญแล้วก็ได้14เหรียญ นี่ครับเหตุการณ์การไล่ราคาครับหลายเทคนิคของผมจะบอกนะครับถ้าทำอย่างนี้ ก็ต้องเข้าใจว่า เราต้อง ขาดทุนแน่ๆ ถ้าเราไล่ราคาอย่างนี้นะครับมา เทคนิคของผมคือถ้าคุณเข้าที่2ไม้อย่างนี้ครับตั้งแต่แรกเลยครับการรันเทรนมันรันแน่ๆครับ ไอ้2ไม้นี้คือเป็นไม้หลักๆของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมาฟึบ มาเปิดตัวนี้ฟึบถ้าเราเปิดได้เต็มที่ใช่ไหมมันเข้าถึงพูดตรงๆระยะนี้มันก็เข้าถึง ได้ถึง3ไม้ ได้ถึง3ไม้แต่ผมจะบอกเลยว่า ถ้าคุณเข้าถึง3ไม้ตรงนี้ คุณได้2ไม้ตรงนี้ คุณต้องเข้าแค่ไม้เดียวครับ นี่ครับคุณต้องเข้าแค่ไม้เดียวนะครับ คุณต้องลดปริมาณไม้เข้าเพราะผมให้เต็มที่3ไม้แล้วมันรันเทรนอีกปุ๊บ ถ้าคุณว่าได้เพิ่มขึ้นแล้วปุ๊บ พูดตรงๆเลยถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าได้ปุ๊บแล้วมันพุ่งแล้วเกิดเอาใหม่ ผมจะทิ้งไว้สักพักแล้วผมจะตัดไม้นี้ทิ้งครับ ผมจะตัดทำกำไรก่อนเพราะผมรู้ว่ายังไงการเทรดเนี่ยครับ มันต้องมีพูดตรงๆว่า อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ มันมีขึ้นแล้วมันก็มีลงนะครับ มันไม่ใช่ว่าขึ้นรันเทรนแบบโหยาวๆได้แต่ยังไงก็ช่าง การที่จะเกิด price action ขาลงครับ มันต้องอยู่พูดตรงๆมันไม่ต่ำกว่าไอ้ตัว ไอ้เราเข้าออเดอร์2ตัวแรกหรอกครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเทรนหรอกครับมันไม่ต่ำกว่าอยู่แล้ว การที่จะเราก็พอเข้าปุ๊บตัดไม้นี้ปุ๊บเกิดไม้นี้เกิด price action นี้ผมจะเข้าแค่ อันนี้ก็ถือว่าผมตัดทิ้งไปนะครับ เพราะว่าเกิด low ใหม่แล้วผมก็คงจะได้ยอด ถึงประมาณที่ได้การที่เข้าอีกปุ๊บถ้ามันเกิดอีกผมก็เข้าแค่1ไม้ครับ ผมจะไม่เข้า3ไม้เต็มเหมือนเดิมนะครับ มันก็เหมือนกับการตัดไม้ไปเรื่อยแต่ตัดไม้บนนะครับเพื่อเก็บทำกำไรครับเหมือนกับดอกเบี้ย ถ้ามันไปยาวเท่าไหร่เกิด low เกิด high ใหม่ขึ้นไปอีกผมก็ทีละไม้ low ทีละ ครั้งละ low เกิน low ไปตัดปึ๊บเกิน low ไปตัดปึ๊บทีละไม้แต่ว่าไม้ข้างล่างเราครับ ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งได้กำไรครับอย่างเช่นเกิดตรงนี้ผมก็ต้องตัดกำไรอยู่ตรงนี้ถึงมันจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่สองไม้นี้พอมันหลุดแล้ว ต้องตัดตรงนี้ครับ เต็มเต็มไหมครับ นี่คือไม่ได้สอนว่ามันจะ run trend ไปตลอดโอ้โหผมรู้ก่อนล่วงหน้าไม่มีทางครับ การเทรดไม่มีทางอยู่แล้วรู้ว่ามันจะกลับตัวตอนไหน ถ้าเราใส่ไว้เต็ม max ตลอดเต็ม max ตลอด รับรองว่าคุณก็ มันไม่มีทฤษฎีไหนที่แน่นอนขนาดนั้นว่าเราจะได้เต็ม max เราก็ไปตลอดโอ้เรารู้ว่าเกิดแค่นี้แล้วมันจะกลับตัวเพราะเราพูดกราฟในอดีตนะครับ เราไม่ได้พูดกราฟในอนาคตนะครับ แต่การก็คือเหมือนกับผมพูดอะมันคือการบริหารพอร์ตในการเล่นนะครับ ไม่ใช่ชัวร์ว่าโอ้วันช่วงนี้ถึงขาขึ้น ผมคิดว่ามันชนแนวต้านนี้มันจะกลับเลยอ้าวผมก็พูดได้ตอนนี้โอ้ผมเห็นแนวต้านลังครับ ว่ามันต้องกลับตัวแล้วผมก็ถอนเงินจากตรงนี้เลย ผมก็พูดได้ครับ พูดได้หมดครับ แต่ว่าการเล่นแผนการเล่นมันจะเป็นแผนการเล่นยังไง มันก็อยู่ที่ตัวของท่านเองนะครับ อันนี้คือแผนของผมครับ ถ้าผมเข้าได้3ไม้ ผมอาจจะเข้าตรงนี้ได้2ไม้ครับ ครั้งละ2ครับ แล้วก็ตัดตรงแค่หัวนี้ถึง high ใหม่ ถึง high ใหม่ปุ๊บผมตัดออก ถ้ามันเกิด high ใหม่ขึ้นมาอีก ผมก็เข้าอีก2ไม้ครับ ถ้าผมได้3ไม้เพราะผมจะได้กำไรอยู่อีก1ไม้ ถ้ามันไม่ร่วงแบบจู้จู้ทะลุลงมานะครับ นี่คือการเล่นของผมครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นานหน่อยครับ สวัสดีครับ